บางคนไม่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมาย บางคนยากจนเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงความยุติธรรม บางคนเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาตามหลักสิทธิมนุษยชน กระทรวงยุติธรรมพร้อมให้ความช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดและผู้เดือดร้อน และคุ้มครองสิทธิประชาชนอย่างเสมอภาค เท่าเทียม และไม่เลือกปฏิบัติ ที่ผ่านมาการช่วยเหลือยังคงมีความล่าช้า เพราะอำนาจการพิจารณายังอยู่ที่ส่วนกลางเพียงอย่างเดียว จนเกิดเป็นวลีสะท้อนงานในกระบวนการยุติธรรมในภาพรวมอยู่เสมอว่า ความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความไม่ยุติธรรมนั่นเอง ด้วยเหตุนี้เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 2562 เป็นต้นมา กระทรวงยุติธรรมจึงได้มีนโยบายกระจายอำนาจให้เต็มพื้นที่ทั้ง 76 จังหวัด เพื่อนำบริการยุติธรรมสู่ประชาชนระดับรากหญ้า โดยยึดประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับมาก่อนสิ่งอื่นใด
เราพร้อมยืนเคียงข้างผู้บริสุทธิ์ และจะไม่หยุดช่วยเหลือเพื่อความยุติธรรม ขอบคุณครับ